พี่ขวัญวันนี้พาพี่ขวัญมาชานเมืองนะเราอยู่พุทธมณฑลสายหนึ่งนะวันนี้เปลี่ยนแนวอาหารด้วยเป็นแนว
อืม
Isan
พี่รานจะพามาซื้อหมู่บ้านจัดสรรนะบอกผมเห็น
ไม่ใช่ไม่ใช่
แวดล้อมด้วยหมู่บ้านจัดสรรหมดเลย
เป็นอาหาร Isan Isan รมควัน
อ๋อ
แปลกไหมฟังแล้วแปลกดีนะ
อืม ตกลงฝรั่งหรือ Isan
เออผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจแต่ว่าเจ้าของร้านนี่เพิ่งเปิดร้านมาเดือนกว่าเองไม่เคยทำร้านอาหารผมว่าคงจะมีเรื่องให้พูดคุยกันได้เยอะ
เออเออน่าสนใจ น่าสนุก
เบื้องต้นชิมอาหารก่อนนะเราไปเลยไป
น่าสนุกป่ะ
พี่ขวัญเริ่มหิวยังอ่ะ
อืมตังหงิดตังหงิดพี่รันนะเออเราน่าจะหา
ตั้งยินตั้งยินนะได้ได้เวลาทานข้าวพอดีเลย
คุณอรันสวัสดีค่
สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดี
ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
จ้าสวัสดี
ค่ะคุณ
ครับ
จ้าสวัสดี
นี่
ขวัญสวัสดี
จ้า
เจ้าของร้านคุณโบคุณโจ้
ค่ะ ค่
อ๋อนึกว่าคุณ
คุ
ะ
รันนัดเพื่อนมา
ณขวัญชัย
ค่ะ
อ่ะน้องมามามานั่งด้วยกันมา
เชิญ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 นั่งเลยเชิญเลย
เชิญเลยค่ะเชิญ
นั่งกันมามา
ค่ะเชิญเชิญ
เลยค่ะ
นั่งด้วยกันอยากกินอะไรอร่อยอร่อย
ค่ะ มีเมนูแนะนำเยอะแยะเลยค่ะ
อ่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่านะโจ้จัดมาเลยแล้วมาปั๊บแล้วขึ้นโต๊ะเดี๋ยวมานั่งชิมเจรจานั่งคุย
ปึ๊บอ่
ได้เลยค่ะ
กันนะ
เดี๋ยวโบ
า
เออ
จัดให้เลยค่ะ
อ้าว อ้าว
ที่เริ่มมาแล้วนะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
โอ้ยน้ำลายสอเลยพี่ลานน้ำ
เชิญเลย
อะไรก่อน
ลายสอเลย
ค่ะ
ดีอ่ะ
ข้าวผัดเบคอนค่ะ
ไม่เร็วนำร่องพี่ลานเอาเข้าไปนำร่อง
มาแล้วข้าวผัดข้าวผัด
เชิญเลยค่ะเชิญ
ก่อน อืม
จริงๆข้าวมันเนี่ยเนื้อเบคอนมันมีกลิ่นรมควันนะก็หอมดี
ใช่ผมว่าอันนี้นะพริกน้ำปลา
อ่า
กระเทียมซอยลงไปมะนาวบีบนิดนึง
ใช่ซอย
บอกไปได้
อืม
ตัวข้าวโอเคตัวข้าวไม่ติดกันผมจะเป็นคนชอบทานข้าวผัดที่เม็ดมันไม่ต้องติดกัน
ร่วนๆอืม
อ่าเม็ดมันร่วนๆเด็กๆทานได้สบายอันนี้นะ
ร่วน อืมจานนี้เด็กทานได้เลย
อืมเด็กๆทานได้สบาย
ลองต้มยำค่ะ ต้มยำขาหมูรมควันของเรา
อืม
ก็โอเคนะมันก็ต้มยำรสชาติโอเคตัวตัวตัวขาหมูก็นุ่มดี
อืมผมว่าขาหมูอร่อย
นุ่มหอม ไม่ถึงกับแบบแซ่บแบบแซ่บมากๆนะผมว่าโอเคก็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 กลมกล่อมประมาณนึง อันนี้คืออะไรเอ่ยหน้าตาดูดูไม่ออกเลย
อันนี้เป็นซุปมะเขือค่ะ
ซุปมะเขือ
เป็นอาหาร Isan ท้องถิ่น
ท่านผู้ชม
อาหารท้องถิ่น
อืม
อันนี้จะหาทานยากอะค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นท้องถิ่นจริงๆ อันนี้เป็นลาบเป็ด
ลาบเป็ด
มาละ Isan เริ่มมาละ <laughs> จริงๆอันเนี้ยรสรสชาติของการทานลาบเป็ดเนี่ย ผมว่า คุณโบลืมอะไรอย่างละเครื่องเคียง
ผมได้ผักมา
ผัก
กระเทียม
อีกอย่างด้วย
เผือกมามามายกผักมาให้ผม
ได้เลยค่ะ
อ่าอีกอย่างอีกอย่างด้วยจริงๆเนี่ยมันต้อง
มา
ชอบผัก
มีพวกมีพวกข้าวเหนียวด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมจริงๆแล้วนี่ท่านผู้ชมครับมันต้องต้องต้องคู่คู่กัน
อืมโอเค
อ่ามาแล้วค่ะส้มตำไทยค่ะ
ของ ของโปรดผมกับของโปรดท่านผู้ชมฮะอันนี้เป็นส้มตำอะไรครับคุณโบอัน
รู้แล้วว่ารู้แล้วว่าอาหาร Isan จริง
ตำไทยค่ะนี่เป็นตำ
นี้ ตำ
ตำไทยใส่ปู
ไทยใส่
ไทยตำ
ครับผม
ปู
ไทยใส่ปูจริงๆแล้วอาหารไทยเนี่ยเรามีเรามีส่วนประกอบที่มันครบ
ครับ
อืมใช่
นะครับมันมีโปรตีนมันมีเรื่องของวิตามินหลายๆอย่างโดยเฉพาะส้มตำโดย
ใช่ค่ะใช่
ใช่ครบถ้วน
เฉพาะเรื่องลาบ ผมว่ามันเหมาะทั้งกลางวันและเย็น
เปิดร้านกี่โมง
สิบเอ็ดโมงถึง สี่ทุ่มครับ
ผมเดานะเพราะที่นี่ยังมีขายเครื่องดื่มหลายอย่างและอาหารแนว Isan เนี่ย
ค่ะ
ปกติกลางคืนผมเชื่อว่าลูกค้าคงนั่งยาวก็มีเหมือนกัน่
ใช
ใช่ครับผม
ใช่
ยังไม่ยอมกลับถ้าไม่ยอมกลับทำไงฮะไล่ไหมฮะหรือว่าก็แล้วแต่
ครับ
อ๋อไม่อะค่ะ
ไม่ครับ
แนวเพลงเราเปิดเพลงเป็นแบบไหนอ่ะ
เป็นเพลงคลาสสิกที่เบาๆฟังสบายสบาย
อืม
เป็นเพลงผสมผสานนะครับผม
อืม เป็นเพลงฝรั่งใช่ไหม
ครับเพลง
ฝรั่ง
ส่วนใหญ่
ฝรั่งแล้วก็พิณแคน
บ้างไทยบ้างสบายสบาย
ซึ่งผมว่า คงจะเป็นการสื่อสารให้เห็นชัดเจนว่าร้านอาหารร้านเนี้ยต้องการให้ลูกค้ากลุ่มลูกค้าเป็นแบบไหน
ครับ
คอนเซ็ปต์คุณโบเนี่ยเรื่องเพลงพยายามให้มันมีวาไรตี้นะฮะมีความแตกต่างมีทั้งเพลงไทยเพลงฝรั่งลูกค้าไม่งงหรอ
ค่ะ อ๋อไม่อะค่ะส่วนมากลูกค้าบางท่านเข้ามาก็จะแบบชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันแตกต่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเค
คือคิดเองแต่แรกว่ากลุ่มลูกค้าตั้งใจจะให้มีเนี่ยจะให้กลุ่มลูกค้าที่ผู้ใหญ่นิดหนึ่ง
อ๋อใช่
ใช่ครับผม
ใช่ไหมเลือก
ค่ะ
ครอบครัว
แนวเพลงให้
เป็น
ครับผม
เข้ากับเป็นครอบครัว
ครอบครัวสบาย
ครอบครัวครับผม
อืมอืม
สบายอบอุ่น
ฟังสบาย
อืม แต่ในในพื้นที่แถวนี้น่ะ
ชานเมืองชานเมืองชานเมืองแถวเนี้ย
ค่ะ
มันเป็นกลุ่มบ้านอยู่อาศัย
ใช่ค่ะ
แล้วกลางวันนะครับกลางวันเราจะเกิดปัญหาป่ะหรือเปล่า
แถวนี้มันจะมีออฟฟิศออฟฟิศอยู่เยอะพอสมควรนะคะ
อ๋อเหรอ
ครับ
ใช่ค่ะ
ออฟฟิศแล้วก็คณะครูอาจารย์ที่โรงเรียนที่
มัน
ค่ะที่อยู่จะอยู่ใกล้โรงเรียน
อยู่ติดกับร้านนะครับผม
เราไม่เคยทำร้านอาหารนะใช้เวลาช่วงนี้เหมือน run in ร้านให้เข้าที่เข้าทางเพราะว่าผมว่าเปิดร้านใหม่ๆโดยเฉพาะคนไม่มีประสบการณ์เนี่ยอุปสรรคเยอะแน่
อืมอืม ใส่ใจ
ไป
ต้องใส่ใจ
ใส่ใจสำคัญที่สุดเลย
สำคัญที่สุด
ใส่ใจเรื่องของอาหารใส่ใจเรื่องของ
บริการ
บริการสองอย่างเป็นคีย์หลักเลยซึ่งผมเชื่อว่าถ้าสองท่านเนี่ย ต้องอยู่ร้านเยอะๆ ต้องอยู่เยอะๆแล้วก็ให้ความสนใจมาเยอะๆแล้วเราเองจะได้เห็นจะได้เรียนรู้กับมันขึ้นไปด้วยนะฮะอันนี้ผมผมฝากนิดนึง
ใจสู้ผมชอบ
อ่า
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอันนี้อันนี้อะไรคุณโบ
น้ำตกคอหมูย่างค่ะ
น้ำตกนะเป็นน้ำตก
ดูดี หน้าตาหน้าตาดูดีผมต้องชิมดูรสชาติเป็นยังไง ชิมดิ
สีสันสวยดีพี่นางสีสันสวยดี
ความนุ่มมันโอเคนะ
อืมอืม
แต่ว่า ผมเชื่อว่าเวลาสมมติงวดหน้าถ้ามาเนี่ยผมโดยรสนิยมส่วนตัวผมพี่ขวัญอาจจะบอกว่าขอรสจัดหน่อย
อืม อ่าแซ่บๆหน่อยอืม
ใช่ไหม อันนี้เนี่ยดูเหมือนกับแกล้มเลย
อืม
เบคอนใช่ไหม
เป็นเบคอนทอดจิ้มแจ่ว
ใช่ใช่
ครับเบคอนทอดครับ
รมควันทอด
ลมควันเบคอนทอด
รมควันครับผม
ที่นี่เขามีขายพวก
ลมควัน
อืม
เครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์พวกเบียร์ด้วย
อืม
ผมเชื่อว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ทานเป็นกับแกล้ม ผมชอบนะ
แล้วก็มี ซี่โครงอ่อนย่างลมควันนะคะลอง
อืมอืมสีสวยนะ
จานนี้ดูอลังการนะจานนี้ดูอลังการ
เออผมชอบสีนะคุณรันสีก็จะมีแดงจะมีเอ่อจะมีสีชมพู
อ่าสวย แล้วผมเป็นคนชอบทานกระดูกอ่อน ทุบๆเนี่ยผมว่ามันดี
อืมอืม
โอเคครับ
รมควันใช้เวลาเท่าไหร่อ่ะ
หกชั่วโมงครับผม
อืม
ค่ะ รสชาติเป็นไงบ้าง
เนื้อเนื้อหมูแน่นดีเนื้อรู้สึกแน่นๆ
มันจะได้กลิ่นหอมของ
กลิ่น
น่ากิน
ควัน
โอเค
อืม
แต่ว่าในในสไตล์คนไทยนะพี่นันนะมันต้องมีการจุ่มจิ้มหน่อย
ใช่ของคนไทย
นี่เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วครับผม
ผมสวนทางกับพี่ขวัญนะผมผมชิ้นแรกจิ้มไปแล้วชิ้น
Isan
อ่า
สองผมยอมทานเปล่าๆบ้างนะจะได้รสชาติของการรมควันโดยที่ไม่มีเรื่องของน้ำจิ้มมาปน
อ่า อืมน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยมันเป็นมันเป็นอารมณ์ จริงๆเข้าไปมันเป็นอารมณ์เลยว่าว่าแจ่วมันจะเข้าไปวิ่งวิ่งอยู่ในปาก
อืม ทางเองเนี่ยถ้าเปล่าๆไม่จิ้มแจ่วเนี่ยก็เหมือนเดิมคือเบาไปหน่อย
อืมอืม
แต่จิ้มแจ่วแล้วโอเคนะจิ้มแจ่วแล้วโอเคกินข้าวเหนียวใช้ได้เลย
จิ้มแจ่วโอเคฮะ
ปกติเนี่ยในรายการเนี่ยช่วงเบรกสองก็จะมีการสาธิตอาหารนะฮะไม่แน่ใจว่าโบโจเนี่ยเตรียมเมนูอะไรสาธิตให้ท่านผู้ชมรายการเนี่ยท่านผู้ชมจะได้ กระดาษปากกาจดเอาไว้ไปทำตาม
อืม
เราได้เตรียมเมนูต้มยำขาหมูไว้ให้ค่ะ
อืม
นี่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ใช่ครับ
ได้
โอเค
ผม
ค่ะ
ได้เลย
เป็นที่เด็ดของเรา
เป็นต้มยำขาหมูลมควันเป็นทีเด็ดจะได้
ได้เบรกหน้าท่านผู้ชมเราตามไปดูนะครับว่าต้มยำขาหมูจานเนี้ยไปดูครับว่าต้มยำขาหมูแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง
นำไปทำ
คนสดชื่น มักดูดีเสมอ คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
ก่อนซื้อหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย ขอแนะนำให้คุณดูไกลๆ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ล้ำหน้า จึงผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม เนียบเห็นเห็นทุกจุด ทนทานไร้สารตะกั่วหม้อก๋วยเตี๋ยวตราหัวม้าลาย มั่นใจทั้งคนกินคนขาย
เล็กชิ้นส่วนไม่งอก ไม่ตะกั่วด้วยค่ะ
ประทับคุณค่าประทับตราหัวม้าลาย
พ่อไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ถนอมความรักที่มีให้มัน fresh ไว้ถนอมความรักที่มี make a good life ทุกช่วงเวลาที่มี ทุกๆนาที
กลับมาแล้วจ้า
ทำให้มัน fresh make a good life
ว้าว น่าทานจังเลย
Fresh Food Good Life ฟิล์มถนอมอาหาร M Wrap
อ่ะต้มน้ำเดือดแล้วสาธิตว่าเลยมีอะไรนะครับ
อันนี้ ค่ะอันนี้เป็นเมนูเด็ดของร้านเรานะคะต้มยำขาหมูต้มยำขาหมูลมควัน
ค่ะ นี่จะ ใส่ข่าเนาะ
ค่ะ
ข่าลงไปก่อน
อ่ะใส่ข่า ใส่ข่าเนาะเออ
ค่ะแล้วก็หอมบุบค่ะหนึ่งถ้วยตวงพริกขี้หนูสับแล้วก็ใบมะกรูดตะไคร้รวมกัน
<laughs> หอมบุก แบบสุด
แต่ของเราจะเด่นตรงที่วัตถุดิบก็คือขาหมูลมควันนะคะแล้ว
น้ำพริก
อ๋อ
ก็สูตรการหมักขาขาหมูเราค่ะใช่ตามด้วยเห็ดเนาะ
เผา ใส่ลงไป ไปนะคะ ตามด้วยเห็ดนะคะลงไปค่ะ
เออ
แล้วก็ มะเขือเทศ ใส่ทุกอย่างค่ะ
ใส่หอมนะ
ค่ะใส่หอมแล้วก็พอมันเดือดเสร็จแล้วก็เพื่อที่จะให้มันอร่อยเราก็ใส่
เริ่ม
นมสดลงไป
ความเข้มข้นลง
ใส่นมสดไป
นะคะ
ไป
นิดนึงอ่า
นิดนึง
เพราะต้มยำมันก็ต้องมีเปรี้ยวนำใช่
เอาเลยนะคะ ค่ะ
ค่
ไหม
เปรี้ยวค่ะ
ะ
ปิดแก๊สแล้วก็ใส่ผักลงไปแล้วก็พร้อมเสิร์ฟรับประทานได้เลยค่ะ
อ่าโอเคกับเครื่องเยอะมากเลยอ่ะล้นล้นเลย
ค่ะเครื่องเยอะมากค่ะ
ที่ร้านเราจะ
จะเน้นเครื่องนะคะ
จะเต็มที่ค่ะ
แบบไม่เสียดายเครื่องอ่ะเราต้องเอาคุณภาพไว้ก่อนนะคะ
คุณภาพ
<laughs> ต้มยำขาหมูนะครับน้ำข้น
ยำ ค่ะต้มยำขาหมูค่ะน้ำข้น
นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่อุตส่าห์สาธิตเมนูให้นะครับทางรายการก็ยินดีที่จะมอบกระทะหัวมาลายรุ่นแพลทินัมให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมเดี๋ยวเบรกหน้าท่านผู้ชมเราไปพูดคุยเรื่องของธุรกิจนะครับว่าร้านนี้มีอะไรให้พูดคุยกันบ้างดูท่าทางจะมีหลายเรื่องเหมือนกันเดี๋ยวเบรกหน้าพบกันครับ
พ่อไปก่อนนะจ๊ะ
จ้า
ถนอมความรักที่มีให้มัน fresh ไว้ถนอมความรักที่มี Make a good life ทุกช่วงเวลาที่มี ทุกๆ
ฮะ
กลับมาแล้วจ้า
นาที ทำให้มัน fresh make a good life
ว้าว น่าทานจังเลย
Fresh Food Good Life ฟิล์มถนอมอาหาร เอ็ม แรป
คนสดชื่น มักดูดีเสมอ คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล
เราสาธิตเสร็จแล้วนะ
สบายตัว
ต้มยำใช่
สบาย
ของหวานล้างปากหน่อยพี่ขวัญนะเราเปิดร้านมาเดือนกว่าแต่สองคนที่เพิ่งเคยมี
ง่าย
ค่ะ
ประสบการณ์ในการทำร้านอาหารเนี่ยปัญหาเยอะไหม
ก็ในในระดับหนึ่งนะคะเพราะว่าเรายังมือใหม่กันทั้งคู่อะค่ะแล้วก็มันเป็นธุรกิจครอบครัวมันก็เลยยังยังเหมือนแบบมีบ้าง
อืม
อืม
อะไรเงี้ย
ปัญหาพวกเรื่องบริการลูกค้า ปัญหาเรื่องจัดของซื้อของ อะไรประมาณเนี้ยครับนิดหน่อยอะครับผม
นิดหน่อยอะไรเงี้ย
คือเรายังไม่รู้
ในเรื่องของการซื้อของเนี่ยเป็นปัญหาสำคัญนะเพราะ
ใช่
ปัญหาใหญ่
เป็นการทำได้ใช่ไหม
เวลาเลือก
ตรงนี้ต้องละเอียดอ่อนพอ
เวลาเลือก
คุณภาพ
สมควร
ของครับใช่
ต้นทุนมันอยู่ที่ ปัจจัยตรงนี้หมดเลยสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยต้องใส่ใจลงรายละเอียดกับมันเยอะๆนะ
ค่ะ
อืม
ผมเชื่อว่ามันมีบางเรื่องที่สามารถที่จะเรียนรู้ได้แต่บางเรื่องเนี่ยต้องใช้ประสบการณ์เพราะว่าบางทีมันไม่มีที่ที่จะเรียนให้เป็นหนังสือตำราเรียนหนังสือ
ใช
ใช่ค่ะ
่
มาเขาไม่ได้สอนนะ
ใช่ใช่
แต่มาเขาไม่ได้สอนลงไปในรายละเอียดลึกขนาดนั้นเพราะบางทีผม
อ่า
ใช่
ว่าต้องใส่ใจเป็นอันดับแรก
แล้วตัวผมเองเนี่ยผมว่าน้องทั้งสองคนเนี่ยเป็น generation ใหม่
อืม
จินตนาการต้องมี
ค่ะค่ะ
นะครับการที่ค้าขายอาหารซึ่งเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมนั่นหมายถึงคู่แข่งคุณเยอะมาก
เยอะมาก
คู่แข่งคุณมโหฬารกำลังหาจุดบางจุดเพื่อจะให้เกิดความแตกต่าง
เยอะเยอะ
ต้องใส่ใจนะครับต้องพิถีพิถันสาระสำคัญเมื่อกี้ผมต้องคอมเมนต์มาโอเคเรานั่งทานอาหารกันไปเราอร่อยไป อาหารตาก็ต้องได้ด้วยเรื่องการจัดเรื่องการอะไรเนี่ยผมว่าทั้งสองคนเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเรียนรู้ได้ง่ายคุณนัน
ใช่
ความ
ใส่ใจให้ลูกค้าแล้วลูกค้าจะรู้สึกดี
ความหมายพี่ขวัญเนี่ยผมว่างี้ประเด็นในการเปิดร้านอาหารโดยเฉพาะอาหาร Isan เนี่ยประเด็นแรกสุดคือเรื่องของอาหารที่เรานั่งชิมกันเมื่อกี้ว่าก็มีที่บอกให้อร่อยโดดเด่นบางจานก็รู้สึกว่าเออก็เรียบๆเหมือนทั่วๆไป
ครับ อืม อาหารจานเด็ดเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ
อืม
แต่มันต้องเด็ดจริงๆ
อืม
นะครับแล้วเราคิดว่าถ้ามันไม่เด็ดเพียงพอในความรู้สึกเราเนี่ยอย่าเพิ่งไปบอกเด็ด
ค่ะ
เอาตัวเด็ดๆเรียกว่าลูกค้าจิ้มเข้าไปโป้งเนี่ยโอ้ยอร่อยคุณโบนะครับเรื่องนี้เราต้องใส่ใจ
อาหารที่กินแล้วเนี่ยหากินที่อื่นยากที่อื่นเนี่ยเทียบชั้น่กับเราไม่ได้ต้องเน้นแบบตัวนั้นเด่นๆเลยนะก็คิดว่าถ้าเราปัจจุบันสมมตินะถ้าเราเลือกเมนูที่ลูกค้ากินแล้วลูกค้าชอบสักสามสี่เมนูพยายามผลักดันตัวนั้นเป็นหลักเลยนะอย่าให้มันกระจายไปเยอะเน้นตัวหลักๆสามสี่ตัว
ยากใช อืมใช่ แล้วมาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เขาไม่ต้องดูเมนู
อืม
ค่ะ
ยกตัวอย่างเขาอาจจะหยิบเมนูมาแต่เขาสั่งในสองจานนี้ไปก่อนละ
ใช่
แล้วค่อยมาดูตัวอื่น
ถ้าเราเปิดดู
นะครับซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ต้องใส่ใจมากๆอ่ะตอนนี้เราไปข้อที่สอง
บริการ
บริการ
ค่ะยังใหม่
ลูกค้าเวลาเขามานั่งทานข้าวทานเสร็จปั๊บเนี่ยนอกจากจะอิ่มปากที่ขวัญบอกแล้วอิ่มท้อง
ยังใหม่
ครับ
บริการที่ได้ก็ต้องครบถ้วนด้วย
การให้บริการที่ดีเนี่ย
ยังหนุ่มยังสาวกันอยู่
เราควรจะเป็นตัวอย่าง
ใช่
นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราคาดหวังกับน้องเขามากไปแล้วเราไม่ใส่ใจเนี่ย สิ่งที่ได้รับก็คือลูกค้าไม่มาอีกแล้วตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีควรจะนั่งมานั่งสรุปกันว่าเอ๊ะเรา service ให้บริการแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไง ข้อข้อเสียอยู่ตรงนี้แก้ยังไงและปฏิบัติในวันรุ่งขึ้น
บางทีเนี่ยบางทีรายละเอียดเล็กน้อยในการเปิดร้านอาหารเนี่ย คุณมองด้วยกระตามองลูกค้านั่งอยู่เนี่ยคุณจะสังเกตเห็นไปคุณจะเห็นรู้ว่าลูกค้าเนี่ยได้รับความพึงพอใจขนาดไหนบางครั้งถ้าลูกค้านั่งเลิ่กลั่กเลิ่กลั่กอยู่แล้วก็มองซ้ายมองขวาเด็กบางทีเขาจะไม่รับรู้
ครับ ครับ
มันอยู่ที่ตัวเราเองถ้าเราใส่ใจแล้วก็ถึงโต๊ะถึงปั๊บลูกค้ามีอะไรครับไม่ได้ช่วยบริการเขาดีเด็กก็จะทำตามเรา
พนักงานไปไม่ทันเราไปได้เราต้องไป
เสร็จเลย
ผมว่าธุรกิจอาหารเป็นธุรกิจบริการ
ใช่
ที่ต้องใส่ใจนะครับอันนี้นี่ผมไม่ได้ว่าว่าทางนี้ไม่ทำแต่ก็คือ
ใช่
ฝากไว้ฝากไว้นิดนึงฝากไว้
แชร์ อ่าฝากกันไว้นะครับ
ฝากไว้เมื่อกี้เดินเข้ามาพร้อมกับพี่ขวัญมีความเห็นพ้องต้องกันว่าร้านนี้เนี่ยในใจมันคงจะมีคอนเซ็ปต์เลยแรกอยากทำร้านอะไร
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเข้ามาแล้วเนี่ยโทษนะอันนี้อันนี้ขอขออนุญาตนะมันขัดขัดอยู่นิดนึงคือเรื่องของบรรยากาศการตกแต่งภายในร้าน
ใช่ใช่เข้ามาผมไม่เจอทั้งฝรั่งทั้ง
ใช่ไหม
Isan ในเรื่องของ decoration โอเคเอาอาหารวางบนโต๊ะเนี่ยเราเข้าใจว่าเป็นอาหาร Isan บวกฝรั่ง
ค่ะ
แต่เนี้ยผมว่าว่าไอ้ตรงนี้เป็นเรื่องที่สามเอ่ออาหารเขาใช้ได้นะบริการเขาดีนะจบเลยทางนี้ไม่มีใครสู้คุณละ
ประเด็นเนี่ยเวลาเป็นร้านอาหาร Isan เนี่ยส่วนมากคนนั่งแช่นั่งยาวเกี่ยว
แล้วก็ในเรื่องของของ
ไม่ได้เกี่ยวกับเรา
writing ของอะไรเนี่ยผมเชื่อว่ามันมันเป็นการลงทุนแต่ว่าก็ค่อยๆดูค่อยๆทำค่อยๆเปลี่ยนสาระสำคัญผมว่าสิ่งหนึ่งที่ได้จากลูกค้านั่นคือหัวใจเหมือนกันถ้าเรารู้จักพูดจาสอบถามลูกค้าเป็นยังไงคะ
ค่ะ
เออติดขัดอะไรแค่ชอบ
เออมาชอบไหมคะ เราเนี่ยร้าน outdoor ศัตรูเราเยอะมากทั้งฝุ่นทั้งยุง
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
เออ
มันเยอะมากนั่นก็หมายความว่าเราก็คงจะต้องเตรียมในอนาคตว่าถ้าลูกค้าเราเยอะขึ้น
ใช่ ยี่ตอนแรกพูดถึงเรื่องการจัด seating อาจจะเป็นเพราะว่าโดยบรรยากาศเนี่ยมันมันมันจัดเหมือนคล้ายๆเรียงแถวนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับครับ
ผมว่าต้องมา modify นิดหนึ่งให้รู้สึกนั่งแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องของการนั่งเป็นธรรมชาติหรือว่าอนาคตเนี่ยจะมีห้องแอร์ไหม
อารมณ์ อ่าอันนี้เพราะคนไทยสำคัญนะเพราะว่าร้อนๆกินเหงื่อไหลเยอะ
ใช่ไหมมีห้องแอร์ดีไหม ใช่ไหมเออบางส่วนเนี่ย นั่งข้างนอกคือเดี๋ยวนี้ร้านอาหารจำนวนมากเนี่ยนั่งข้างในก็ได้เย็นๆนะหรือถ้าอากาศเย็นนั่งข้างนอก
ๆใช่ ครับ
ชิลๆก็ได้ได้สองอย่างมันจะมีสองบรรยากาศ
ครับ นะครับซึ่งร้านของน้องสองคนเนี่ยจัดยากอยู่แล้วเพราะร้านมันเชิงยาว
ค่ะใช่
เรียงโต๊ะเมื่อไหร่เป็นโรงอาหารเลย
ใช่
ลง
มันเป็นเหมือนโรงอาหารเลยนะครับตอนนี้ต้องมาใส่ใจง่ายนิดเดียวก็คือทุกๆวันเนี่ยทุกนี้มันลอยตัวหมดลอง
ใช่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 
move ดู ลองหาอะไรมาตั้งเสริมกระถางต้นไม้บ้างอะไรเพื่อทำให้เกิดโซนนิ่งใช
ใช่ ใช่ แต่ถ้าคุณแย่กโซนนิ่งปั๊บคือกั้นด้วยฉากกั้นด้วยต้นไม้กั้นด้วยอะไรเนี่ยความรู้สึกเป็น
ไปหมด
private จะมีมากขึ้น
ใช่
อีกอารมณ์หนึ่ง
ให้นั่ง
ใช่
มากขึ้น
สบายขึ้นได้อารมณ์มากขึ้น
เราเราก็เห็นน้องทำก็ไม่อยากให้ต้องมาลงทุนเยอะก็เอาอะไรที่ลอยตัว
อืม
เบื่อเบื่อก็เปลี่ยนไปข้างนอกบ้าง
ต้องเรียนท่านผู้ชมก่อนนะว่าบางทีเราคอมเมนต์เยอะแต่ก่อนคอมเมนต์เนี่ยเมื่อกี้ขออนุญาตนอกรอบแล้วว่าขออนุญาตพูดกันตรงๆนะแล้ว
อ่า อ่า
ค่ะ
แล้วคุณโบคุณโจ้ก็บอกโอเคยินดีก็เลย
ครับ
โอ้ยินดีมากๆค่ะเพราะว่าร้านเราเพิ่งเพิ่งเปิด
ถือโอกาส ใช่
ครับ
ค่ะเพิ่งเปิดได้เดือนกว่าอะไรอย่างเงี้ยเราเราต้องการสิ่งเหล่านี้มากเพื่อมามาแบบ
ครับ
ปรับปรุงหรือว่าแก้ไขในสิ่งที่เรากำลังมองอยู่เหมือนกันหรือว่าขาดหายไป
ปรับปรุงใช่ใช่ ผมชื่นชมนะเพราะว่าเขาเป็นเด็กรุ่นใหม่แต่ในเวลาเดียววันนี้เนี่ย
อืม เพราะผมชอบเด็กที่อยากทำธุรกิจขึ้นมาผมว่าเป็นที่น่าชื่นชมแล้วมีความกล้าด้วยที่จะทำใช่ไหม
ใช่ ใช่
ฝากคิดว่าถ้าถึงจุดหนึ่งที่คิดว่าลูกค้า เยอะพอสมควร
อืม
พิจารณาเรื่องของ live band ไหม
ไม่เลว
ใช่ไหมเรื่อง live band น่าคิดไหมว่าโอเคอาจจะถ้าเป็น live band คนรู้สึกว่าไปนั่งฟังเพลง
คือมันเป็นร้านอาหาร Isan กำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นแบบลักษณะของ
อืม
พวกสอง
การโฟกซองหรือว่าเล่นพิณสดอะไร
โฟกซองได้โฟกซองได้
ได้ได้
กำลัง
โฟกซอง
ได้
กำลัง
ได้โฟก
ได้นะ
plan อยู่อะค่ะ
ซองได้โจ้เองเล่นดนตรีเป็นปะ
ได้ครับผมเล่นได้ครับผม
โอ้ถ้าเล่นเก่งก็เล่นเองเลย
อันนี้จะเรียกว่า
<laughs> รู้สึกเป็นบ้านๆเลย
ภาษาอังกฤษ
แบบบ้านๆไงใช่ไหม
ดูลูกค้าความต้องการของลูกค้าลองจับจุดดูว่าเอ๊ะลูกค้าในแต่ละวันเข้ามาเนี่ยเป็นกลุ่มไหน
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ไหน
กลุ่มผู้ใหญ่ เป็นส่วนใหญ่กลุ่มเด็กเป็นส่วนน้อยอ่ะดนตรีอาจจะมี โปงลางได้อ่าซอเซอร์ได้แต่โหเข้ามา
ค่ะ
New Generation คนรุ่นใหม่
เพราะว่าตอนนี้ทางร้านถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาเราก็จะให้เด็กเขาสอบถามไปว่ามีความคิดเห็นยังไง
เขาก็
ดีดีดี
เราจะประเมินนะคะประเมินลูกค้า
เกี่ยวกับยังไงครับผมให้ประเมินครับผม
ผมผมฝากนิดนึงนะ
ในระดับที่เราเพิ่งเปิด
ครับแล้วก็ปรับปรุงไปเรื่อยๆครับผม
ผมฝากนิดนึงนะ ผมใจคำหนึ่งที่โจ้บอกว่าเราจะให้เด็กถามว่าลูกค้าบอกไง
อืม
ผมอยากจะเปลี่ยนว่าถามเอง
ทำเอง
<coughs> ถามเองเพราะว่าจะชัดเจนกว่าเรารับ
จริง
ครับผม
บางทีข้อมูลที่รับผ่านมาสองท่อสามท่อเนี่ยบางครั้งมันจะไม่ชัดเจนแล้วถูกกลั่นกรองวิเคราะห์ไปอีกฟังแล้วก็จะงงไม่รู้ถ้ามีโอกาสถามเลยผมว่าผมถึงบอกว่าให้ความใส่ใจกับร้านเยอะๆเนี่ยทั้งสองคนเลยถามเป็นไงครับอาหารโอเคเหมือนที่เมื่อกี้เนี่ยโบ
ใช่
ครับ
ถามตลอดอาหารเป็นไงคะจานนี้โอเคไหมคะมีอะไรติชมไหมครับว่า
ๆอืมอืม
ครับ
ได้เออผมว่าฟังเยอะๆอาจจะเรียนสิ่งที่ดี
คือจะติหรือชม
ครับ
การที่เราสร้างสัมพันธ์กับลูกค้า
ใช่
มันเป็นเสน่ห์ทั้งสองท่านต้องใส่ใจแล้วลูกค้าเนี่ยเขาจะรู้สึกประทับใจตัวเจ้าของร้าน
ลูกค้าถ้าติเนี่ยแปลว่าเขาตั้งใจจะมาอีกแต่ถ้าถ้า
ใช่
ใช่
ผมเราไปกินข้าวร้านไหนไม่กะจะมาอีกทีนะผมไม่คุยหรอก
เงียบเงียบ เงียบเงียบ
แล้วก็ผมถามนิดหนึ่งปัจจุบันที่นี่เนี่ย ผมไม่แน่ใจเรื่องของพื้นที่เราอาจจะไม่ได้ชำนาญพื้นที่มากมาย
ค่ะ
อืมอืม
วันนี้เองเนี่ยเรามีการทำ ประชาสัมพันธ์ทำการตลาดอะไรบ้างอ่ะ
อ๋อเราจะมีเว็บไซต์ของเราขึ้นมา
นะฮะ
อืม
ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เลสซิส เอ่อ at Isan Smokehouse ค่ะ
อืม
โอ้
แล้วก็ในนั้นก็จะมีเมนู
อืม อืม
เมนูแล้วก็แผนที่ที่จะมาถึงร้านได้
สามารถป
เออ
เลย
ริ้นดูได้เลยครับผม
อืม
ปริ้นดู
เล่นดูได้
เหมือนมา
ได้
เลยใช่ไหม
ที่ร้านแล้วเรา
แต่อย่าลืม
เข้าไปดูได้เลย
มีบริการรับส่งด้วยครับผม
อย่าลืมเป็นอันขาดเขาจะรู้ชื่อเว็บไซต์เราได้ยังไง ต้องรู้จักประชาสัมพันธ์บนธุรกิจออนไลน์
อ่า
นั่นหมายความว่าการที่เราจะโพสต์แนะนำตัวเพื่อให้เกิดกระแสอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ผมจะมาเป็นเบอร์ไวเว็บขวัญชัยใครจะรู้ แล้วผมจะไปรู้ได้ไงชื่ออยู่ตรงไหนอย่าละทิ้งไอ้เรื่องพวกนี้นี่นี่ต้องเตือนเพราะว่าผมผมทำไอ้ธุรกิจประเภทนี้อยู่ตรงเนี้ยได้แน่ๆถ้าลูกค้าเห็นบ่อยๆเขาก็เข้าเว็บไซต์เราแล้วเขาก็มา
ค่ะ
แล้วช่องอื่นๆล่ะครับมี
ก็มีทานเสร็จแล้วก็แจกนามบัตรแล้วก็แนะนำลูกค้าแต่ละท่านที่
อืม
อืมอืม
เข้ามาครับผม
เรากำลังทำการตลาดเกี่ยวกับการทำป้ายป้ายชี้ทางป้าย
ครับ ครับผมทำป้ายโฆษณา
อืมอืม
โฆษณา อะไร
ผมไม่ค่อยแน่ใจเรื่องของพื้นที่จริงๆแล้วถ้าถามว่าพื้นที่แถวเนี้ยมีชุมชนหรือมีอะไรอยู่
อืม
อาจจะต้องทำใบปลิวไปแจกหรือไปอะไรก็ตามเนี่ยซึ่งผมว่า
อืม
อ๋อ
กลุ่มลูกค้าที่เข้ามาคือคนแถวนี้นั้นเลยขับรถ
ใช
ใช่ค่ะ
มา แต่ถ้าให้เขารู้มากขึ้นเนี่ยอย่างโรงเรียนที่ว่าเนี่ยเอาป้ายไปติดโรงเรียนบัตรส่วนลดพิเศษบัตรอะไรก็ไปติดแถวนี้ก็โอเคเป็นทางช่องทางหนึ่ง
่ใช่ ใช่ใช่ นะครับอาหารเนี่ยลูกมันทำให้หิวได้
ใช่
นะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่กำลังจะพูดสำคัญที่สุดคือฝากเรื่องเลยสองคน ต้องอยู่ต้องใส่ใจเพราะว่าที่นี่เองเนี่ยผมสังเกตดูเนี่ยอย่างที่บอกแล้วพนักงานก็ยังค่อนข้างใหม่เขา
อืม
ค่ะ
ต้องการพี่เลี้ยงก็ต้องการคนไปคอยคอยแนะนำ guideline อ่ะทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิอย่างนี้นะวันหลังอย่าทำอย่างนี้นะคอย
อืม
guideline เขา
ค่ะ
เลยผมเชื่อว่าไม่เหลือบ่ากว่าแรงที่คุณสองคนจะทำแต่ว่าขอให้ใส่ใจ
อืม อีกอันหนึ่งผมเสริมสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราตั้งใจทำสื่อสารกับคนของเราทั้งหมด
ค่ะ
ให้เขาเข้าใจว่าทำไมเราถึงตั้งใจทำอันนี้ออกมาเราทำอันนี้เราใช้วัตถุดิบอะไรอย่างน้อยๆการพูดจากับลูกค้าเวลาที่ไปบริการเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นความประทับใจเล็กๆว่าเออเด็กที่นี่ให้ความใส่ใจดีนะผมว่าร้านพวกนี้หายาก
อาหารเราความพิเศษคืออะไรบางทีเนี่ยการเล่าฟังผ่านจากพนักงานเสิร์ฟอ๋ออาหารที่นี่พิเศษอ๋อมิน่าเรามันถึงเป็นอย่างนี้พอได้จินตนาการต่อแล้วความรสชาติบางทีมันก็
ครับ
ค่ะ
อร่อยขึ้นด้วย
อืม
คือร้านอาหารที่เขาเป็นมาตรฐานแล้วเนี่ยการประชุมพนักงานเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกวันคุณต้องบางครั้งเนี่ยเอ่อจับเข้ามาลองซ้อมเสิร์ฟเสิร์ฟเสร็จแล้วคุณแกล้งถามเขาเขาเรียกว่า
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียก role play คือคล้ายๆบทบาทใน
อืม
อืม
การเสิร์ฟเนี่ยอ่าสมมติว่าสลับกันนะวันนี้เนี่ย เอ่อโจ้ลองเสิร์ฟให้ดูนะแล้วก็พนักงานดูนะเวลาถามอ่าเป็นไงอาหารครับอาหารจานนี้อย่างนี้นะครับรมควันคือต้องแนะนำเขาแล้วให้เขาทำให้เราดูเป็นตัวอย่าง
อืม แล้ว
เข้าที่
เสริมพี่รันอย่างนั้นนอกจาก acting เรียบร้อย
ค่ะ
บางอย่างที่เราจะแนะนำในสัปดาห์นี้ให้เขาชิม
อืม
ให้เขาได้รับรู้แล้วเราก็อธิบายเสริม นะครับลูกค้าจะเราจะเขาจะได้แนะนำลูกค้าได้ว่าเออเออหมูลมควันคืออะไรอ๋อหมูลมควันนะครับรสมันจะนุ่มๆนะครับมันหอมๆจิ้มกับแจ่วเนี่ยอร่อยมากเลยนะ
รสจะเป็นยังไงอะไร
อ่าใช่
พี่ อย่างน้อยช่วยให้ผมตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ใช่ ใช่
ทำนะครับเรื่องพวกนี้รับรองได้แล้วลูกค้าจะพึงพอใจนะครับ
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสำคัญ
ใช่ครับ
มาก
ก็ผมไม่รู้นะบางทีในบางส่วนเนี่ยผมก็เกรงใจเหมือนกันเพราะว่าเราคล้ายๆเราจะไปไปพูดก้าวล้ำในความเป็นส่วนตัวเขาเยอะมากนะ
โอ้ไม่ไม่หรอกค่ะ
ไม่ครับ
ก็ขอโทษด้วย
เป็นสิ่ง
ผมจะได้
ถ้าถ้าพูดเยอะเกินไป
ที่ดีกับทางร้านมากๆเลยค่ะ
ใช่จะได้ปรับปรุงแก้ไขได้
หวังว่าก็ก็
ใช่ครับ
ดีใจค่ะ
ก็โอเคก็ก็พยายาม
ผมดีใจครับผม
ดีใจ
จริงๆด้วยความปรารถนาดีไม่มีอะไรแล้วก็
เป็นเป็นความรู้เป็นความรู้ใหม่เป็น
เราไม่อยากจะให้เกิด
ใช่
สิ่งเป็นสิ่งดีๆที่ที่เราแบบ
ครับ
รับมาแล้วแบบดีใจ
บางสิ่งที่เราไม่รู้อาจจะได้รู้เพิ่ม
ใช่เป็นความรู้ที่ดี
ได้ได้ยินดีครับยินดีและ
ปรับปรุง ครับผม
หลังจากรายการมีอะไรที่ให้เพิ่มเติมหรือมีอะไรจะจะอยากจะให้เอ่อขอความเห็นก็ยินดีนะครับนะก็คงไม่มีอะไรวันนี้ก็คงเราพูดคุยไปเยอะพอสมควรนะเออก็ได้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 
ๆครับ โอ้วันนี้ได้ได้อะไรเยอะเราได้ซึ่งกันและกัน่นะครับ
ใช
ได้
ใช่
เรา
ได้
ค่ะ
ก็ได้เห็นเด็กรุ่น
ความเห็นกันเยอะ
ได้เป็น
ใหม่เราได้เห็นอาหารแปลกๆนะครับ
เออใช่ ครับคุณโบฝากรบกวนประชาสัมพันธ์ทางร้านกับกับท่านผู้ชมรายการนิดนึงครับ
ได้ค่ะเอ่อช่วงนี้ร้านเราเอ่อสามารถติดตามเว็บไซต์ของร้านเราได้ที่เอ่อ Red Seed นะคะ at Isan Smoke House หรือว่าพิมพ์เข้าไปที่ Isan รมควันได้ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นเป็นตัวเลขข้างล่างจะได้ดูง่ายขึ้นห่น่อยนะขึ้นขึ้นขึ้นเป็นตัวอักษรข้างล่าง
ใช ค่ะแล้วก็จะสามารถเข้าไปเลือกเมนูของทางร้านมีมีทุกเมนูอะค่ะเมนูอร่อยอร่อยส่วนเส้นทางนี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้โจ้เป็นคนแนะนำ
อืม
ครับผม
อ่า
เอ่อ ก่อนจะถึง ไอ้สายใต้ใหม่อะครับผม ได้เลี้ยวเข้ามาเป็นพุทธมณฑลสาย หนึ่ง ตัดใหม่ครับผม ถ้าเกิดเข้ามาเส้นเพชรเกษม ตรงข้ามเพชรเกษมซอย สามแปด อะครับผม เข้ามา แล้วยูเทิร์นใต้สะพานซอยบางพรมเลี้ยวซ้ายเข้ามาอยู่เย็นก็ถึงครับผม
อืมโอเคท่านผู้ชมครับรายการ arunkrobros เช่นเคยนะครับครบรสชาติแห่งความอร่อยรสชาติแห่งความสำเร็จนะครับท่านผู้ชมท่านใดมีร้านอาหารแบบนี้แนะนำให้เราไปพูดคุยกันนะครับหรือมีอะไรจะติชมรายการนะครับก็เชิญติดต่อตามที่อยู่ข้างล่างนี้เช่นเคยนะครับรายการวันนี้ก็ได้พูดคุยเนื้อหาเยอะมากเลยต้องขอบคุณพี่ขวัญมากเลยฮะสละเวลามารู้สึกว่าหลับมาตลอดทางเหมือนกันพี่ขวัญเออกว่าจะมาถึงไกลนี่
ยินดีครับ ไม่เคยมาครับ
เออขอบคุณมากพี่ขวัญ
ขอบคุณครับพี่ลายขอบคุณ
ค่
นะครับขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ะ
มากเลยครับ
ครับ
ขอบคุณ
คุณโจ้
ขอบคุณ
ค่ะ
นะคุณโบ
ครับขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากครับเราสวัสดีท่านผู้ชมพร้อมๆกันนะครับครับสวัสดีครับท่าน
ลาพร้อมกัน ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีค่
ผู้ชมครับ
ับ
ะ
อาหารจานเด็ดเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีเยอะ แต่มันต้องเด็ดจริง
อาหารที่กินแล้วเนี่ยหากินที่อื่นยากหรือที่อื่นเนี่ยเทียบชั้นกับเราไม่ได้ต้องเน้นแบบตัวนั้นเด่นๆเลย
ๆยากใช่